สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้ผมมีคำถามใหญ่ที่คาใจชาวพุทธหลายคน เรามักถูกสอนมาตลอดว่านิกายเถรวาทของเรา คือพุทธแท้ที่รักษาคำสอนดั้งเดิมไว้สมบูรณ์ที่สุด แต่ในมุมมองประวัติศาสตร์จริง ๆ แล้ว มันเป็นสมการที่เท่ากันเป๊ะๆแบบนั้นเลยไหม วันนี้ผมอยู่กับพี่เก่ง ผู้ที่จะมาช่วยไขรหัสนี้ครับ สวัสดีครับพี่เก่ง
สวัสดีครับน้องวุ้นและสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ เป็นคำถามที่ท้าทายความเชื่อเดิม แต่น่าสนใจมากครับ เพราะในวงวิชาการปัจจุบัน เราไม่ได้มองว่านิกายใดนิกายหนึ่ง เป็นตัวแทนของพุทธศาสนาดั้งเดิม หรือ Early Buddhism โดยอัตโนมัติอีกต่อไปครับ
เอ้า ถ้าเถรวาทไม่ใช่พุทธดั้งเดิม แล้วอะไรคือพุทธดั้งเดิมครับพี่
ต้องนิยามก่อนครับ พุทธศาสนาดั้งเดิมในทางวิชาการ หมายถึงช่วงเวลาก่อนที่คณะสงฆ์จะแตกออกเป็น 18 ถึง 20 นิกาย หรือประมาณ 100 ถึง 200 ปีหลังพุทธปรินิพพานครับ วิธีการค้นหาก็คือ เขาจะใช้การศึกษาคัมภีร์เชิงเปรียบเทียบครับ
เปรียบเทียบยังไงครับพี่
คือการเอาพระไตรปิฎกบาลีของเถรวาทไปเทียบกับคัมภีร์อาคมะภาษาจีนของนิกายอื่นที่แยกตัวออกไปนานแล้ว ตรรกะคือ ถ้าสองสายที่ไม่ได้คุยกันมาเป็นพันปี มีเนื้อหาตรงกันเป๊ะ แสดงว่าเป็นแก่นคำสอนร่วมที่มีมาก่อนแตกนิกายครับ
พอเห็นภาพแล้วครับ เหมือนหาพยานสองปาก ถ้าพูดตรงกันคือน่าเชื่อถือ ทีนี้จุดสำคัญเลยครับพี่เก่ง พอเรากรองเอาแก่นออกมาแล้ว หน้าตาของพุทธศาสนาดั้งเดิมจริง ๆ มันเป็นยังไงครับ อะไรคือหลักธรรมที่เป็น original จริง
จากการสืบค้นพบว่าแก่นแท้ของยุคต้นนั้น เน้นสิ่งที่เรียกว่า สัจจนิยมเชิงปฏิบัติครับ คือเน้นแก้ทุกข์หน้างาน ไม่เน้นทฤษฎีอภิปรัชญาฟุ้งซ่าน โดยมีพิมพ์เขียวสำคัญ 4-5 เรื่องที่พบตรงกันทุกสายคัมภีร์ครับ
ๆ มีอะไรบ้างครับพี่
ข้อที่ 1 คือ อริยสัจ4นี่คือแม่บทการวินิจฉัยโรคทางจิตวิญญาณ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค เป็นโครงสร้างหลักที่ไม่แปลเปลี่ยนเลยครับ ข้อที่ 2 คือ ปฏิจจสมุปบาท กฎแห่งเหตุปัจจัยที่ใช้อธิบายการเกิดทุกข์และการเวียนว่ายตายเกิด จุดสำคัญคือ ท่านใช้อธิบายโดยไม่ต้องพึ่งพาวิญญาณอมตะ เหมือนลัทธิอื่น ๆ ในอินเดียยุคนั้นครับ
เดี๋ยวนะครับ ไม่มีวิญญาณอมตะ แล้วอะไรไปเกิดครับ
นี่เลยครับ คือจุดเด่นข้อที่ 3 เรื่องไตรลักษณ์และขันธ์ห้าครับ พุทธศาสนาดั้งเดิมใช้ขันธ์ห้าอธิบายประสบการณ์มนุษย์ เพื่อชี้ให้เห็นว่าไม่มีตัวตนที่เที่ยงแท้ หรืออนัตตา สิ่งที่เราเรียกว่าตัวเราเป็นแค่กระบวนการปรุงแต่ง ไม่ใช่ก้อนวิญญาณถาวรครับ
ชัดเจนครับ แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ ต้องสวดมนต์อ้อนวอนเทพเจ้าไหม
ไม่เลยครับ นั่นนำมาสู่ข้อที่ 4 โพธิปักขิยธรรม 37 โดยเฉพาะสติปัฏฐาน 4 และมรรคมีองค์ 8 นี่คือคู่มือปฏิบัติเพื่อฝึกจิตให้เกิดปัญญาในชีวิตจริงล้วนๆเลยครับ
ฟังดูเน้นปฏิบัติจริงจังมาก แล้วเรื่องสวรรค์นรก หรือคำถามโลกแตกแบบโลกเที่ยงไหม ตายแล้วไปไหนล่ะครับ
นี่แหละครับคือจุดที่น่าสนใจที่สุดครับ ในยุคต้นพระพุทธเจ้ามีท่าทีไม่ตอบคำถามอภิปรัชญา หรืออัพยากตะปัญหา ที่ไม่นำไปสู่การดับทุกข์ครับ ท่านมองแบบปฏิบัตินิยม คือถ้ารู้แล้วไม่ช่วยให้หายทุกข์ ก็อย่าไปเสียเวลาคิดครับ
โห คือตัดส่วนเกินทิ้งหมด แล้วพวกคัมภีร์ยากๆที่เราเรียนกันตอนนี้ล่ะครับ มาจากไหน
นั่นคือการพัฒนาหลังพุทธกาลครับ เมื่อเวลาผ่านไป แต่ละนิกายก็เริ่มเติมแต่งเพื่ออธิบายความเชื่อตัวเอง อย่างเถรวาทเราก็มีการพัฒนาพระอภิธรรม ที่แตกย่อยสภาวธรรมละเอียดละเอียด และทฤษฎีขณะจิต ซึ่งไม่พบในพระสูตรยุคต้นครับ รวมถึงเรื่องบารมี10ทัศหรือจักรวาลวิทยาในอรรถกถา ส่วนนิกายอื่นๆ เช่นสรวสติวาทก็ไปสร้างทฤษฎีว่าธรรมมีอยู่จริงทั้ง3กาล หรือมหายานก็ขยายไปสู่เรื่องพระโพธิสัตว์ และความว่างหรือสุญญตาครับ
สรุปคือสิ่งเหล่านี้คือเปลือกที่งอกงามขึ้นมาทีหลัง งั้นแปลว่าเถรวาทเราไม่เชื่อถือได้เหรอครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นครับวุ้น แม้เถรวาทจะไม่ใช่พุทธดั้งเดิม 100%แต่ในทางวิชาการ เถรวาทถือเป็นพยานหลักที่สำคัญที่สุดครับ เพราะเรามีการอนุรักษ์คัมภีร์บาลีไว้อย่างเป็นระบบมากครับ
เข้าใจแล้วครับ คือเราเป็นห้องสมุดที่เก็บข้อมูลเก่าไว้ดีที่สุด แม้จะมีหนังสือใหม่ๆงอกมาบ้าง
ถูกต้องครับ ดังนั้นการศึกษาพุทธศาสนาดั้งเดิม ไม่ใช่เพื่อจับผิดว่านิกายไหนปลอมครับ แต่เพื่อให้เราแยกแยะได้ว่าอะไรคือแก่นแท้ เช่น อริยสัจ4สติปัฏฐาน 4 ที่เราควรยึดถือปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์ครับ และอะไรคือพัฒนาการที่ปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยครับ
สุดยอดเลยครับพี่เก่ง วันนี้ได้ทั้งความรู้ประวัติศาสตร์และหลักธรรมยาขนานแท้ไปพร้อมกันเลย ขอบคุณพี่เก่งมากครับ
ยินดีครับ
หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับพิมพ์เขียวที่ชัดเจนในการปฏิบัติธรรมนะครับสำหรับวันนี้พวกเราต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ